แม่ก็เห็นนะนุกอ่ะเขาแต่งเป็นผู้หญิงเหมือนกันนะ
อย่ามาว่าแฟนซีดีเขาเท่หน่อยอยู่อย่ามาว่าแฟนซีดีนะ
เอาเหรอก็แม่เห็นจริงๆ
ซีดีว่าเขาเป็นผู้ชาย
เอาเหรอคะ โอ้แม่โอ้แม่ขอโทษงั้นแม่ไม่ได้ว่านะ โอ้เขาหล่อนะ
รออยู่
เหรอเขาชื่อใครแฟนหนูอ่ะ
นานุก
เหรอจริงๆเหรอ
จริงๆ
โอ้ เหรอแต่เขาแต่งเป็นผู้หญิงนะ
ผู้ชาย
เหรอ เขาแต่งเป็นผู้หญิงจริงๆ
ผู้ชาย
ผู้หญิงแม่ แม่เห็นเป็นผู้หญิง
ผู้ชาย
อ๋อผู้ชายก็ผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชาย